ค่ะมาพบกับช่อง Moly tarot กันอีกแล้วนะคะอ่ะวันนี้แม่หมอจะไปในหัวข้อนี้เนาะ พลังงานตัวตนที่แท้จริงของคุณทำใครบางคนถึงกับเงิบ เงิบยังไงก่อน วันนี้แม่หมอมาช้าเนาะ2 วันแล้วเนี่ยแม่หมอไม่ว่างจริงๆแม่หมอต้อง ดูเด็กด้วยอ่ะ ถ้าแบบว่างถึงมีคนมาช่วยดูใช่ปะก็จะ ขึ้นมาอ่านได้แต่ถ้าไม่มีคนมาช่วยดูแม่หมอต้องช่วยดูเด็ก <laughs> เด็กเริ่มดื้อแล้วไง อ่ะไปเลยค่ะ2ใบแรกพลังงานตัวตนของคุณ ที่แท้จริงนะจ๊ะที่แท้จริงก็คืออะไรลึกๆของคุณ จะไม่มีใครรู้แต่ไพ่มันบอกได้นะ มาเลยค่ะ2ใบแรกขอ2ใบแรกค่ะ แม่หมอขอใบนี้ อู้ เด็กถือถ้วยใบแรกนะต่อไปขอใบนี้ โอ้โห มากันหนึ่งไม้เท้า ตัวคุณนะเป็นเหมือนคนที่พร้อมจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเสมอ นี่คือตัวตนจริงๆของคุณเลยนะใบแรกขึ้นเด็กถือถ้วย คุณเป็นคนที่พร้อมจะเข้าใจพร้อมจะเรียนรู้พร้อมจะทำในสิ่งที่คนอื่น ไม่ทำคนอื่นไม่อยากเรียนรู้แต่คุณจะไม่จ้ะคุณอยากเรียนรู้คุณอยากรู้อยากเห็นอย่างนี้เลยเหมือนเด็กอะเด็กจะมีความแบบว่า เหมือนอยากรู้อยากเห็นแล้วเป็นเด็กถือถ้วยด้วย เพราะอะไร แม่หมอมองว่าตัวคุณเป็นคนที่เหมือนไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองไม่หยุดที่จะหาความรู้ใส่ตัวเอง แถมตำแหน่งที่2เนี่ยไพ่ใบที่2อ่ะมันบ่งบอกถึงคุณดูนะคุณได้หนึ่งไม้เท้าอ่ะคุณเป็นคนที่เหมือนไม่หยุดอยู่แล้ว ไม่หยุดอยู่กับที่จ้ะเป็นคนที่พร้อมจะเรียนรู้ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆมาเนี่ยชอบนักแหละนี่คือตัวคุณเลยพลังงานของคุณ อ้าวแถมใบแรกขึ้นเด็กถือถ้วยอ่ะ เหมือนคุณสังเกตไหมเนี่ยเหมือนน้องแมวเนี่ยกำลังดูไอ้ตัวเนี่ยเหมือนปลามันกำลังจะทำอะไรสักอย่างนั่นแหละเพราะว่าไพ่เนี่ยมันเปรียบเสมือนเด็กถือถ้วยเนาะคำว่าเด็กอะ เด็กเวลาเด็กเขาอยากจะเห็นเขาเห็นผู้ใหญ่ทำอะไรเขาก็อยากจะทำตามเขาอยากจะรู้ว่านั่นคืออะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละนี่คือความหมายของไพ่นั่นคือพลังงานตัวตนจริงๆของคุณ คุณเป็นคนที่เหมือนชอบสงสัยเป็นคนที่แบบว่า สงสัยแล้วก็เอาไปคิดนะแล้วก็มักจะเอาไปถามถ้าสมมุติว่าคุณถ้าพูดถึงย้อนวัยไปตอนเด็กๆนะคุณน่าจะเป็นคนที่แบบชอบถาม ชอบอยากรู้อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนี่คือของคุณเลยนะแล้วเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยนี่คือนิสัยลึกๆของคุณนิสัยแท้จริงของคุณ คุณเป็นคนแบบนี้ต่อ เพราะตัวตนพลังงานเนาะพลังงานตัวตนที่แท้จริง เรากำลังพูดถึงพลังงานของคุณนั่นแหละ แต่พลังงานที่คนอื่นไม่รู้ คือเขาไม่รู้ว่าตัวคุณเป็นยังไง ภายนอกคุณอาจจะเงียบๆอะไรแต่ กลับกลายเป็นคนที่เงียบๆกลับกลายเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้นะกลับกลายเป็นคนที่รู้อะไรเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะต่อ ขอใบนี้ โอ้โห5สอดอยู่ตำแหน่งที่3เดี๋ยวก่อนนะอีกใบหนึ่ง ขึ้นกับสี่สอด อุ้ยแหมก็ เอ๊ะสี่สอดอ่ะใช่สี่สอด แหม ช่างจะเป็นอะไรที่เหมาะเจาะจังเลย <laughs> แม่หมอมองงี้นะใบที่สามตำแหน่งที่สาม กับใบที่สี่ ตัวคุณเป็นคนที่ไม่ใส่ใจคนนะแต่มักจะมีคนมาใส่ใจคุณ เพราะอะไรเพราะตัวตนของคุณนั่นแหละมันทำให้คนอื่นเหมือนงงเหมือนคิดว่าจริงๆแล้วคุณเป็นยังไง เหมือนอยากรู้อะเหมือนอยากรู้ก็เลยเหมือนทดลองหน่อย ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นยังไงแต่ถ้าตำแหน่งที่สี่ได้สี่ดาบตัวคุณไม่สนใจใครนะ ตัวคุณเป็นคนที่เหมือนแบบว่า ไม่ได้อยากยุ่งกับใครอะเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวเป็นคนที่ชอบแบบ อยากจะรู้อยากจะศึกษาก็จะศึกษาคนเดียวจะไม่ไปบอกใครว่าฉันจะไปศึกษาอันนี้ฉันจะไปเรียนรู้เรื่องนี้อะไรเงี้ยคุณจะไม่เป็นคนแบบนั้น คุณจะเป็นคนที่แบบศึกษาเงียบๆแต่ว่ามันเป็นความรู้นะแม่หมอมองงี้แถมใบที่สามเนี่ยตำแหน่งที่สามคุณดูคุณได้ไพ่ห้าสอด มันมีคนอยากสอดรู้สอดเห็นในชีวิตคุณจริงๆมาในรูปแบบแบบเหมือนมิตรด้วยแหละเหมือนมิตรแต่จริงๆไม่ได้มิตรอ่ะเป็นเขาเรียกอะไรแฝงไปด้วยมิตรแต่ทรยศอะไรประมาณอย่างนั้นเออประมาณอย่างนั้นนะแม่หมอมองงี้นะเพราะมันอยู่ขึ้นกับเอกวานด้วย เพราะอะไรแม่หมอมองว่าการที่คุณเด่น เอกวานมันบ่งบอกถึงอะไรความสามารถความที่แบบมีไอเดียมีความคิดอะไรที่แบบแปลกๆมันเลยเด่นพอเด่นมันก็ดึงดูดคนที่แบบ หมั่นไส้ไม่ชอบดึงดูดคนที่แบบคิดต่างเงี้ย แม้กระทั่งดึงดูดศัตรูแม่หมอมองงี้นะเพราะอะไรด้วยความที่คุณเป็นคนที่เหมือน ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นคนที่เหมือนไม่ได้คิดอะไรกับใคร ในบางคนนี่เงียบๆด้วยซ้ำ แต่ทำไมคนเงียบๆมักจะมีแต่คนแบบเข้ามา อยากยุ่งด้วยอยากกลั่นแกล้งอยากจะเข้ามารู้ว่าคุณทำอะไรประมาณอย่างนั้นนะนี่คือชีวิตของคุณเลยแบบ พลังงานตัวตนของคุณนะมันเหมือนแบบมันดึงดูดคนพวกเนี้ยเข้ามามันดึงดูดคนที่แบบอยากจะเข้ามาอยากรู้จักอยากจะเข้ามากลั่นแกล้งอยากจะเข้ามาบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะอยู่ในตำแหน่งที่สามด้วยห้าสอดมันมีคนไม่ชอบคุณนะจ๊ะ มาในรูปแบบมิตรด้วยมิตรนี่คือยังไงไม่ใช่ว่าแบบว่าเขาแกล้งอย่างนี้อาจจะมีแหละแกล้งแต่แม่หมอมองว่า แรกๆก็เป็นมิตรกับคุณอะพออยู่กับคุณไปพอเห็นพลังงานของคุณเอา เริ่มจะไม่อยากเป็นมิตรแล้ว <laughs> อยากจะเป็นมิตรทรยศแหละประมาณอย่างนั้นนะเป็นพลังงานอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ตัวคุณนะเป็นคนที่รู้นะแต่ไม่ได้สนใจจ้ะใครจะทำอะไรใครจะว่าอะไรก็ทำไปเถอะอย่ามาทำให้ฉันเดือดร้อนหรือทำให้ฉันเสียชื่อแล้วกันตัวคุณคุณเป็นคนแบบนี้ ดูเหมือนจะเป็นเด็กที่ไม่ค่อยจะ รู้ภาษาหรือเหมือนจะไม่ได้รู้อะไรแต่จริงๆรู้หมดนะจ๊ะรู้หมดดูออกหมดนะจ๊ะแค่ไม่พูดเฉยๆนี่คือตัวคุณและพลังงานของคุณนะ พลังงานตัวตนแท้ๆของคุณ แม่หมอมองงี้นะเพราะไพ่สี่สอดอยู่ในตำแหน่งที่สี่ พูดถึงความมั่นคง เหมือนเขาจะเรียกว่าอะไร ถึงคุณจะเป็นเด็กแต่ภายนอกคุณดูเป็นผู้ใหญ่อะ นั่นน่ะคือตัวคุณ มันไม่ได้มาจากภายนอกนะ มันมาจากพลังงานตัวตนจริงๆของคุณอะเหมือนเป็นคนแบบ จะพูดง่ายๆก็เหมือนเรียนรู้อะไรมาเยอะ แต่จริงๆมันไม่ใช่ว่าคุณเรียนรู้นะ คุณเป็นแบบนั้น เพราะมันเป็นพลังงานจิตของคุณอะจิตตัวตนแท้ๆของคุณมันเป็นแบบนั้น มันไม่มีใครสามารถเลียนแบบได้นะจ๊ะ ใครอาจจะมองว่าคุณแบบโอ๊ยบางคนเนี่ย โดนคนอื่นมองว่าหยิ่งด้วยซ้ำแม่มองงี้นะ เพราะอะไร สี่สอดยังอยู่ในตำแหน่งที่สี่อะพูดถึงความมั่นคงอะ คุณเป็นคนที่ยิ้มยากนะ แต่ถ้ายิ้มมาทีหรือพูดทีกับคนสนิทนี่คนละเรื่องเลยนะ เหมือนจะเป็นคนไม่ค่อยพูดเงียบๆนะ แต่ว่าถ้าสนิทกับใครนี่โอ้โห ให้ใจเกินร้อยนะจ๊ะ ให้ใจแบบเต็มเลย สี่ห้องหัวใจเลยประมาณอย่างนั้นนะ แต่มักจะดึงดูดคนที่คิดไม่ดีมันแปลกไหม เพราะอะไรแม่หมอมองว่าอย่างที่แม่หมอบอก พออยู่คุณไปสักพักจะเริ่มเป็นมิตรทรยศแหละไม่ใช่มิตร กลายเป็นไม่ใช่กัลยาณมิตรจะกลายเป็นมิตรทรยศ <laughs> ประมาณอย่างนั้น ทุกคนเลยที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะแม่หมอมองงี้นะอ่ะต่อไป อะไร8เหรียญโอ้โหเห็นไหมไอเดียจะจัดจ้ะ ไอเดียของคุณนี่ไม่เหมือนใครด้วย ขึ้นกับอะไร โอ้โห Magician ด้วยโอ้โหเพราะอะไรเห็นปะแม่หมอบอกเลยว่าคุณเก่ง คุณเก่งจริงๆ ใบแรกขึ้นเด็กถ้วย คนเห็นคุณครั้งแรกเนี่ยจะดูเหมือนคุณนิ่มๆดูเหมือนไม่มีพิษไม่มีภัยดูเหมือนเป็นคนที่ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนี่ไม่ใช่ว่าอะไรสักอย่างนะอาจจะแบบบางคนก็อาจจะมองว่าคุณไม่เก่ง เป็นคนที่ดูแล้วน่าจะไม่ทันคนอะไรอย่างเงี้ย แต่ พอได้รู้จักไปสักพักเอ้ามันไม่เป็นอย่างที่เห็นตอนแรกเลยนี่ คุณมันเป็นพวก แอบเอาไว้เนี่ยนี่ Magician อยู่ตำแหน่งที่6ด้วย มันเป็นจิตเดิมของคุณมันเป็นเก่าแก่ของคุณเนี่ยเขาเรียกอะไร พลังงานเก่าของคุณพลังงานที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วจ้ะ ติดมาตอนที่คุณมาเกิดนี่แหละเป็นจิตของคุณ พลังงานจิต แบบบอกอย่างนั้นเลยแล้วตัวคุณเป็นคนที่ เหมือนแบบไม่ย่อท้อด้วยเป็นคนที่เหมือนทำทุกอย่าง กล้าทำลงมือ ไอเดียนี่โหบรรเจิดเลยนะไอเดียของคุณนี่ เหมือนจะไม่ค่อยคิดอะไรเหมือนจะนอนอยู่เฉยๆเหมือนจะไม่ค่อยพูดกับใคร แต่เวลามีไอเดียอะไรขึ้นมานี่ทำให้คนอื่นว้าวเลยนะทำให้คนอื่นตะลึงแบบถึงกับงงว่าคุณเอาไปคิดตอนไหนคุณไปคิดไอเดียอันนี้มาจากไหน ประมาณอย่างนั้นเนี่ยคือตัวคุณเลยมันไม่ใช่ว่าคุณไปคิดหรอกมันเป็นเหมือนพรสวรรค์ของคุณมันเป็นเหมือน พลังงานเก่าของคุณที่มันติดมา ตัวคุณบางคนอาจจะเพิ่งเคยรู้ อาจจะเพิ่งได้รู้ว่าตัวเองมีความสามารถอะไร เพราะเนี่ยมันอยู่ในเนี่ย มันอยู่ในตำแหน่งที่6มันบ่งบอกถึง จิตพลังงานเก่าของคุณไม่ธรรมดานะ ถึงระดับนี่ The Magician เลยนะ เก่งรอบด้าน หัวคิดนี่โหไวมาก เราไม่ได้เก่งแค่ด้านเดียวนะ เก่งหลายด้านด้วย จะมาแนวไหนได้หมด รู้หมดทันหมด เหมือนจะไม่รู้ เหมือนจะไม่ทันแต่กลายเป็นว่า เอ้า พอมารู้อีกที เอ้า คุณนำหน้าไปแล้ว ประมาณอย่างนั้น นี่คือพลังงานของคุณเลย มันเลยทำให้บางคนถึงกับเงิบ <laughs> เงิบอะหงายเงิบอะประมาณอย่างนั้นนะแม่หมอมองงี้นะ แค่ตอนแรกเขามองว่าคุณมันธรรมดาไง แต่พอรู้จักไปแล้วกลายเป็นหงส์ซะงั้น กลายเป็นมังกรซะงั้น กลายเป็นเสือซะงั้น เหมือนเสือซ่อนเล็บอะประมาณอย่างนั้น ความหมายของไพ่คุณดูใบแรกดิ เด็กถือถ้วยดูธรรมดามาก แต่ดูใบสุดท้ายดิ บ่งบอกเลยว่าตัวตนแท้ๆคุณเป็นยังไง ภายนอกก็อาจจะมองไง มองเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบว่า อ๋อ ก็อาจจะมีความรู้แหละ แต่อาจจะไม่ได้รู้เยอะหรอกอะไรอย่างเงี้ย มีความสามารถแหละ มีความแบบว่า มีไอเดียใหม่ๆแหละ แต่อาจจะได้แต่คิดแหละ แต่ทำเป็นหรือเปล่า อาจจะมีแบบเนี้ย อาจจะมองคุณอย่างนี้ แต่พอรู้จักไปสักพัก เอ้า มันไม่ใช่นี่ มันเป็นพรสวรรค์นี่ มันเป็นติดตัวคุณมานี่ มันเป็นของเก่าของคุณนี่ มันเป็นของของคุณนี่ อะไรประมาณอย่างนั้นนะ อ่ะต่อ ดูซิแล้วมีอะไร พลังงานตัวตนที่แท้จริงของคุณ ที่แท้จริงนะ เห็นไหม Magician ยังมายืนยัน แท้จริงไม่แท้จริงล่ะ ติดตัวมาจ้ะ มีติดตัวมาตั้งแต่เกิดจ้ะ พูดง่ายๆคำนี้เลย ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ต่อไป โอ้โห Strength ใบแรก คุณดูนะ แล้วขออีกใบ แปดไม้เท้าอีก โอ้โห ชีวิตคุณเหมือนแบบก้าวกระโดดเลยในบางคนนะ แม่หมอมองงี้เลยนะ ทำไมคนอื่นเขาถึงหงายเงิบ เพราะ <laughs> หงายเงิบอะไรก่อน แม่หมอพูดผิด ถึงกับเงิบ ก็คือหงายนั่นแหละ หงายเงิบประมาณอย่างนั้นนะ แม่หมอมองนะ เหมือนที่แม่หมอบอก เขามองคุณเป็นเหมือนเด็กใช่ปะ แต่พอมารู้จริงๆอะคุณมัน เขามองคุณเป็นแมวอะ อันนี้เป็นไพ่แมวเนาะ เขามองคุณเป็นแมว แต่พอมารู้จริงๆ อ้าว คุณเป็นเสือนี่ อะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นสิงโตนี่ อะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนอย่างที่เขาเห็นตอนแรก เนี่ย แมวแล้วเป็นสิงโตเห็นปะ นั่นแหละ ตัวตนแท้ๆจริงของคุณเป็นยังไงล่ะจ๊ะ ภายนอกเนี่ยดูเรียบร้อย ดูไม่มีพิษมีภัยนะจ๊ะ แต่ลึกๆของคุณ จิตของคุณจริงๆ พลังงานของคุณที่แท้จริงเนี่ย ใครจะกล้าสู้อะ เงียบ แต่ดูมีพลัง เงียบ แต่ดูมีความแบบ เหมือนมีบารมีบางสิ่งบางอย่างแผ่ออกมา จากตัวตนของคุณอะ จากตัวของคุณอะ คนอื่นเขารับรู้นะจ๊ะ <laughs> ถึงจะบอกไง คนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทุกคนหรอก อาจจะเป็นคนที่แบบ รู้คำว่าพลังงาน รู้ว่ามัน เหมือนคล้ายๆอาการแบบว่า ไปอยู่ใกล้ๆคนคนหนึ่งแล้วจะรู้สึกเหมือน ทำไมคนคนนี้ดูเก่งจัง นั่นแหละ มันเป็นเหมือนพลังงานแผ่ออกไปเหมือนรัศมีแผ่ไปที่เขา มันมีนะ แม่หมอเคยเจอเหมือนกัน แล้วแถมคุณดูนะไพ่ตำแหน่งที่2เนี่ย ด้านจิตใจได้8ไม้เท้าด้วย ตัวคุณเป็นคนที่กล้าก้าวอะ กล้าก้าวไปอีกที่หนึ่ง สมมุติว่าที่ตรงนี้คุณรู้สึกว่ามันเต็มแหละ คุณรู้สึกว่าคุณชนะตรงนี้แหละ คุณจะเปลี่ยนที่ใหม่ เหมือนการไปเริ่มใหม่ คุณจะไม่หยุดอยู่กับที่ แล้วคุณก้าวแต่ละครั้งก้าวไปแบบ มีความสง่าผ่าเผยอะ มีความแบบดูเหมือนมีบารมี ดูเหมือนเป็นคนที่แบบ มีชัยชนะอยู่รออยู่แล้วอะ ไม่จำเป็นจะต้องไปแข่งขันกับใครเลยด้วยซ้ำ ประมาณอย่างนั้น นี่คือ พลังงานที่แท้จริงของคุณจ้ะ พลังงานตัวตน แถมใบแรกขึ้นสเตน โห สยบได้หมดจ้ะ ดูเหมือนแมวแต่พอเอาเข้าจริงๆ โอ้โห มันเสือนี่หว่า มันเสือซ่อนเล็บนี่หว่า อะไรอย่างเงี้ย ประมาณอย่างนั้น อ่ะต่อจ้ะ มันทำบางคนถึงเงิบเลย <laughs> อ่ะต่อไป3ไม้เท้าแล้วก็อะไรอีก เดี๋ยวขออีกใบ ขอใบนี้ ขึ้นกับ8ถ้วย 8ถ้วยอยู่ในตำแหน่งที่4 3ไม้เท้าอยู่ในตำแหน่งที่3แม่หมอมองงี้นะ แถมขึ้นกับอีตัว5สอดด้วย ตัวคุณไม่ได้สนใจใครอยู่แล้ว ตัวคุณเป็นเหมือนคนที่แบบ มองไปข้างหน้า มองอนาคต มองสิ่งที่ตัวเองจะได้ มองสิ่งที่ดีๆเข้าตัวเอง อะไรที่มันไม่ดีนะคุณไม่สนใจนะจ๊ะ อะไรที่มันทำให้คุณเจ็บ หรือมันทำให้คุณรู้สึกด้อย หรือมันทำให้คุณเสียใจ หรือมันทำให้คุณแบบ เป็นพลังงานลบๆเข้ามาหาคุณอ่ะ คุณพร้อมที่จะทิ้งเลยนะ ตัวคุณเด็ดขาดมากแม่หมอบอกเลย เด็ดขาดเหมือนใบแรกเนี่ย สเตนเนี่ย ถึงคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นเด็ก หรือบางคนอาจจะมี หน้าเป็น อาจจะอายุเยอะแต่หน้าเด็กก็ได้นะแม่หมอมองงี้นะ บางคนก็อาจจะไม่รู้หรอกว่าคุณผ่านอะไรมาเยอะจ้ะ ถึงฉันจะหน้าเด็ก แต่ฉันผ่านอะไรมาเยอะนะจ๊ะ ฉันอาจจะอายุ30กว่าแล้วเหมือนแม่หมอเนี่ย <laughs> 30กว่าแล้ว แต่หน้าแม่หมอก็เด็กอยู่นะชมตัวเองเนี่ย <laughs> อย่าว่ากัน เพราะว่ามีคนชม <laughs> ไม่ใช่ ชมตัวเองแหละดี เราจะได้มีความสุขเนาะ ชีวิตเราจะได้ไม่ต้องอยู่ในทุกข์เนาะ แม่หมอมองงี้นะ อ่ะต่อไป 3ไม้เท้าอยู่ตำแหน่งที่3แล้วก็8ถ้วย อย่างที่แม่หมอบอก คุณเป็นคนที่ไม่หยุดอยู่กับที่อะ นำไปข้างหน้า แล้วไปเนี่ยบางคนไม่ได้ไปคนเดียวเนี่ยนะ เอาคนอื่นไปด้วย ถ้าคุณมีเพื่อนสนิทหรือมี คู่ค้าคู่ขาย มีกัลยาณมิตรอะไรอย่างเงี้ย คุณก็พร้อมเอากัลยาณมิตรคุณไปด้วยนะ อะไรที่มันไม่ดีกับคุณนะ หรือใครที่ เป็นเหมือน ศัตรูในคราบมิตรอ่ะ คุณก็ไม่เอานะ คุณตัดทิ้งเลยนะ ตัวคุณเด็ดขาดอ่ะ ดูนิ่งๆ ดูน่ากลัวดูเหมือนจะไม่อะไร เหมือนจะเป็นคนง่ายๆ แต่พอเอาเข้าจริงๆ เวลาตัดคือตัดเลยนะ ตัดจบตรงนั้นออกจากชีวิตเลย นี่คือตัวคุณพลังงานของคุณแท้ๆเลยนะ ไม่มีใครรู้ตรงนี้นะ บางคนเขาอาจจะคิดว่า ดูคุณก็เหมือนไม่มีอะไรนี่ ดูคุณก็เป็นคนใจดี ดูคุณก็เป็นคนไม่ค่อยใส่ใจอะไรกับใครนี่ แต่บทคุณจะตัดนี่คุณตัดไม่เอาเลยนะ เขาก็งงนะ เหมือนที่แม่หมอบอก บางคนถึงกับเงิบอะ งงว่าคุณถึงทำไมถึงกล้าตัด บางคนอาจจะเคยทำผิดกับคุณไม่รู้กี่รอบแหละ จนวันหนึ่งคุณไม่ไหวแล้วคุณตัดเลย นี่คือตัวคุณเลย ตัดแล้วแบบไม่มีแบบ ไปง้อกลับหรือถ้าเขามาง้อคุณก็ไม่เอานะจ๊ะ ใจดำมาบอกเลยถ้าพูดแบบในด้านไม่ดีของคุณเลยนะเขาจะมองว่าคุณใจดำใจหินไปเลยอะเหมือนคนที่แบบใจหินไปเลยอะประมาณอย่างนั้นอ่ะต่อ ดูซิแล้วมีอะไรจ้ะ ตัวตนที่แท้จริงของคุณ เข้าไปนี่โอ้โห ราชินีพระจันทร์ คุณดูนะคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากโอ้โหอยู่ตำแหน่งที่5ด้วยแถมขึ้นกับอะไร4ถ้วยเนี่ยมีคนยื่นอะไรให้คุณเนี่ยคุณก็ไม่สนใจนะจ๊ะเป็นคนที่แบบแปลกๆอะแต่แปลกของคุณมันกลับมีคนชอบ ถามว่ามันมีคนไม่ชอบคุณไหมมันมี ไม่ชอบเพราะอะไรแม่หมอมองว่าแรกๆเขาก็ชอบคุณอย่างที่แม่หมอบอกเคยพูดไปก่อนหน้านั้น เพราะมันมีไพ่ตัวนี้5 สอดเนี่ย แรกๆก็เป็นมิตรแหละ พออยู่นานวันนานวันก็กลายเป็นมิตรทรยศ <laughs> เขาเรียกอะไรนะศัตรูในคราบมิตรประมาณอย่างนั้น เพราะอะไรเพราะตัวคุณเป็นคนที่วางแผนตัวเองเป็น วางเขาเรียกอะไรเหมือนวางตัวเองอะเหมือนวางตัวเองเป็นว่าต้องทำยังไงต้องอยู่ยังไง ใครจะยื่นอะไรมาให้อะถ้าคุณรับได้คุณก็รับแต่ถ้าอันไหนคุณรู้สึกว่ารับมาแล้วมันเหมือนต้องให้ประโยชน์อะไรบางอย่างกับเขาเนี่ยคุณจะไม่รับนี่คือตัวคุณแล้วคุณเป็นคนที่เหมือนแปลกมากเป็นคนที่แปลกแบบบางคนนี่ถึงกับสวยเลยนะ สวยนี่อาจจะไม่ได้ที่อยู่หน้าตาแต่บางคนอาจจะสวยหน้าตาผิวพรรณหุ่นดี ประมาณอย่างนั้นแต่งตัวเก่ง ราชินีเท้าจันทร์นะแต่ตัวคุณเป็นคนที่ ชอบทำบุญนะชอบเข้าวัดเข้าวาชอบสวดมนต์ชอบแบบ พูดง่ายๆคือเป็นคนที่ เอาอย่างเราศาสนาพุทธใช่ปะคุณจะเป็นคนที่ กับคำว่าศาสนาเนี่ยคุณจะแบบ ยึดมั่นมากกับศาสนาตัวคุณเป็นแบบเนี้ย แล้วตัวคุณเป็นคนที่ไม่ได้ ให้ใครมาแบบแกล้งได้ง่ายๆนะ นี่คือพลังงานของคุณเลยพลังงานที่แท้จริงอะ ดูเงียบแต่ดูน่ากลัวแบบ มีแบบระเยือกระเยือกอะแม่หมอก็พูดไม่ถูกแบบดูน่ากลัวใครเข้าไปใกล้คุณเนี่ย เขาก็จะมีความรู้สึกเหมือนกลัวในสิ่งที่แบบว่าถ้าทำอะไรไม่ดีกับคุณอะก็กลัวว่าคุณจะตัดจบเขาเลิกคบกับเขาประมาณอย่างนั้นขึ้นกับตัว8ถ้วย ดูเหมือนจะไม่โกรธไม่โกรธแต่พอเอาเข้าจริงๆคือหายไปเลยนะ หายออกไปจากชีวิตคนคนนั้นเลย แปลกไหมล่ะไม่บอกไม่บอกไม่ด่า แล้วก็ไม่ว่าด้วยแต่หายไปเลย น่ากลัวไหมน่ากลัวนะ นี่คือพลังงานแท้จริงของคุณเลย แล้วตัวคุณเป็นคนที่ไม่ได้รับอะไรแบบ มาง่ายๆเพราะอะไร หนึ่งคุณเป็นคนดูคนเป็น ในบางคนเนี่ยดูดวงคนอื่นได้ด้วยดูโง่เฮงคนอื่นได้ด้วยดูการพูดก็รู้ว่าคนเนี้ย พูดลักษณะอย่างเงี้ยคือเป็นคนยังไงคุณดูเป็นถึงขนาดนั้นเลยนี่คือตัวคุณเลย หรือจะบอกง่ายๆว่าคุณมีของของคุณนั่นแหละเป็นคนมีของ ไม่ใช่ว่าใครจะยื่นอะไรให้ก็จะรับหมดนะใครจะยื่นอะไรให้ก็จะ เอาหมดนะอะไรเงี้ยไม่ใช่ คุณรู้ว่าไหนรับไหนรับได้ไหนรับไม่ได้นี่คือตัวคุณ พลังงานตัวตนที่แท้จริงของคุณอ่ะอีก2ใบจ้ะดูสิโหไพ่ ก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ไพ่ก็โอ้ แค่มี Magician กับ Strength ขึ้นมาเนี่ยแม่หมอก็อึ้งแล้วแล้วมี เนี่ยในตำแหน่งที่5ด้วย เป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจใครแต่รู้หมดนะสังเกตหมดนะ รู้หมดนะใครทำอะไรอยู่ แปลกไหมสมมติคุณไปอยู่ในหมู่สังคมกลุ่มหนึ่ง คุณทำทีเล่นโทรศัพท์หรือเล่นเกมอะไรของคุณแต่คุณรู้หมดนะคนไหนทำอะไรอยู่คนไหนเรียกคุณคนไหนอะไรคุณรู้หมดนะแต่คุณเฉย นี่คือตัวคุณเลย เป็นคนที่แปลกอ่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครกล้ายุ่งกับคุณด้วยเพราะรู้ว่าคุณแปลก อย่าได้ให้ปีดนะปีดนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเลยอ่ะต่อ2ใบนะจ๊ะขอใบนี้จ้ะเอ้าไม่หมอเอ้าไม่หมอจับผิดจริงๆด้วยโอ้โห คุณดูนะอ่ะอีกใบหนึ่งนะเดี๋ยวขอสับหน่อย อันนี้อะไร6ไม้เท้าโห มันจะไม่ทำให้คนอื่นหงายเงิบได้ไงอ่ะ เอ๊ะ ขึ้นกับ3ถ้วยดูฉลองแล้วจ้ะ เขาอาจจะคนอื่นที่เขาหงายเงิบใครบางคนที่หงายเงิบอะที่เงิบไปอะ เห็นชัยชนะของคุณแล้วเห็นความสามารถของคุณเห็นสิ่งที่คุณกระทำแล้วมันสำเร็จ คุณดูนะ6ถ้วยขึ้นใบแรกแถมใบ ที่2ขึ้น3ถ้วยมันพูดถึงการเฉลิมฉลองหรือชัยชนะบางสิ่งบางอย่าง หรือจะพูดง่ายๆคุณชนะใครบางคนนั่นแหละ ใครบางคนที่เขารู้พลังงานแท้จริงของคุณแล้วถึงกับเงิบนั่นแหละ คุณชนะแบบขาดลอยเลย <laughs> ถ้าแบบไปต่อยกับเขานี่คือขาดลอย เขาเรียกอะไรน็อกเอาท์เหรอประมาณอย่างนั้นนะ ใช่ไหม เป็นเนี่ยดูดิเนี่ยไอ้พวกนี้คือพวกที่แบบว่า <laughs> นี่กำลังประชุมกันอยู่นะอิจฉาจ้ะ อย่างที่แม่หมอบอกพลังงานคุณมันไม่ใช่พลังงานที่จะมาเล่นได้ง่ายๆ ดูก็ยาก เหมือนดูเหมือนเด็ก เหมือนที่ดูอายุคุณไม่ได้แหละบางคนอาจจะอายุเยอะแต่หน้าเด็กก็มี อาจจะไม่ได้สวยมากหรอกแต่หน้าเด็กอะผิวพรรณดีผิวพรรณดูเหมือนเด็ก หน้าเนี่ยยังไม่เท่าอายุอะไรอย่างเงี้ย มีความเป็นแบบเนี้ย และแถมบางคนเนี่ย เหมือนได้ชัยชนะบางสิ่งบางอย่างไปแล้วด้วย แล้วก็มีคนที่รักคุณด้วย ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีคนรักนะ คุณมีกลุ่มของคุณนะ มีไม่เยอะหรอก1 ถึง 3 คนเนี่ย ใบแรกบ่งไอ้ใบสุดท้ายบ่งบอกเนี่ย คุณมี แต่แค่คุณต้องดูให้ออกว่าคนไหนเขาจริงใจกับคุณ อย่างที่แม่หมอบอก เพราะมันมีไพ่ที่แบบว่า อยู่ใกล้คุณไปนานๆ เหมือนพลังงานของคนอื่นอ่ะ เขาจะรู้สึกว่าคุณแบบทำไมพลังงานคุณใหญ่จัง พลังงานคุณมันเด่นจัง พอรู้สึกแบบนั้นกลับกลายเป็นเขาจะคิดว่าทำไมพลังงานของเขามันด้อยจัง แล้วเขาก็จะเริ่มหมั่นไส้เริ่มไม่ชอบ แต่เขาก็แค่ทำอะไรไม่ได้ ก็ได้แต่แค่คิด มันมีนะ เพราะความโดดเด่นของคุณเนี่ยเหมือนไพ่ไปเนี่ย เด่นชนะทำอะไรก็เด่นทำอะไรก็ชนะ ชนะไปหมด ด้วยความที่มีพลังงานแท้จริงของตัวเองนั่นแหละ ในบางคนรู้ถึงพลังงานของตัวเองแล้ว พลังงานจริง ๆ ของคุณไม่ใช่พลังงานที่คุณแบบแสดงออกไปภายนอกเนี่ย คนอื่นเขาไม่ได้รู้หรอก คนอื่นเขาก็ดูตามว่าดูแล้วเหมือนไม่เหมือนที่แม่หมอบอกเนี่ย ภายนอกมองคุณเป็นแมวเนี่ย มันเหมือนเขาเรียกอะไรเสือซ่อนเล็บอะเหมือนคนมีอะไรซ่อนเอาไว้เนี่ย แถมยังมีใบนี้อยู่ดิ ซ่อนจริง ๆ ตัวคุณอะ ดูหนิมหนิมดูไม่มีอะไรเลยเหมือนซ่อนกรงเล็บเอาไว้ เหมือนซ่อนความสามารถ ซ่อนอะไรที่มันโดดเด่นโดดเด่น หรือจะพูดง่ายๆ คุณซ่อนแสงของคุณก็ได้เนี่ยไพ่ใบเนี่ย เนี่ย ซ่อนเอาไว้ เป็นคนที่ซ่อน แต่จริง ๆ คุณปิดไม่มิดหรอก เพราะอะไร เพราะพลังงานของคุณมันเป็นพลังงานที่โดดเด่น คุณจะปิดยังไงก็ปิดไม่มิด คุณอาจจะมีลักษณะเด่นก็คือบางคนอาจจะพูดแล้วมีความเด่นในคำพูด หรือเสียงเด่น หรือ นั่งแล้วดูแบบ ทำไมดูแบบดูเด่น หรือท่าทางการนั่ง หรือท่าทางการเดินเนี่ยมันจะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแต่คุณจะมีแบบเนี้ย หรือเด่นตรงที่ว่าหน้าตา เด็กอะไรเงี้ยประมาณอย่างนั้น แต่ดุหน้าเด็กแต่มีความดุอยู่ในนั้น บวกกันอยู่ในนั้น ผสมกันอยู่ในนั้น อ่ะนี่ก็คือพลังงานตัวตนที่แท้จริงของคุณ ทำใครบางคนถึงกับเงิบเลยจ้ะเงิบอยู่แล้ว เงิบ ถึงจะมีไพ่ที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ใหญ่อยู่นี่นี่อันนี้ก็ใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่ อันนี้ก็โอเคนะ นี่ก็ใหญ่นะจ๊ะ ใหญ่แบบลึกลับด้วย ใหญ่แบบมีคนแบบ เคารพนับถืออ่ะใหญ่แบบ มีคนชื่นชมอยู่ในใจ ไม่ได้พูดให้คุณฟังนะมันจะมีพลังงานแบบนี้ พลังงานที่แบบว่า คุณมีบารมี แล้วมีคนเขาชื่นชมคุณอยู่ลึกๆอะไรเงี้ยแต่คุณไม่รู้ หรือตัวคุณอาจจะรู้แหละ คุณรู้ว่าคุณมีแม่หมอมองงี้นะอ่ะก็จบแหละ ถึงเงิบจากเงิบไปเลยจ้ะ <laughs> ให้เขาเงิบไปเลยกับพลังงานของคุณ แม่หมอยังเงิบเลยเพราะเนี่ยแม่หมอไม่เคยเปิดได้ไพ่ Magician อยู่ในตำแหน่งที่6เลยนะนี่คือใบแรกเลยที่ได้ในตำแหน่งที่6มันบ่งบอกถึง พลังงานตัวตนที่แท้จริงมาจากอดีตของคุณนั่นแหละ มาจากติดมาเป็นเหมือนคนมีของอะประมาณอย่างนั้น อ่ะนี่ก็จบแหละจบจริงๆแล้ว <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่หมอแล้วก็กด Super Thanks ให้กำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะส่วนใครที่ support ค่าครูแม่หมอเนาะแม่หมอก็ขอบคุณมากๆเนาะสิ่งที่ให้แม่หมอมาก็ขอให้คุณได้รับกลับไปมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ